Visit different named locations เพื่อนๆจะต้องไปยังเมืองที่มีชื่อขึ้นบนแผนที่นะคะ ไม่ซ้ำกัน สาม เมือง ไม่จำเป็นจะต้องเป็นในตาเดียวกัน ถ้าหากว่ามีรถใช่ไหมคะ ก็เดินทางด้วยรถจะดีกว่า เพราะว่ามันเร็วกว่า ถ้าสามารถมอดล้อได้นะคะ ก็ควรจะทำ เพราะว่ามันจะได้วิ่งแบบได้บนทุกสภาพพื้นผิวของถนนเลยค่ะ ทีนี้พอเราได้รถมาแล้วใช่ไหมคะ ก็ขับไปเลยค่ะ ใกล้เมืองไหนไปเมืองนั้นก่อน เมื่อได้เมืองแรกแล้วใช่ไหมคะ ก็เดินทางไปยังเมืองที่ สอง และ สาม ต่อได้เลย แต่ถ้าตายก่อนใช่ไหมคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ มาเริ่มตาใหม่ เพราะว่าเราสามารถจะทำได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องแบบเป็นตาเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดแบบตายบ่อยตายไวใช่ไหมคะ ก็ลงไปเลยค่ะ เมืองละตา เสียดายที่ตอนนี้ยานพาหนะเนี่ยก็จะมีแค่เรือกับรถนะคะ เรือเดี๋ยวนี้มันวิ่งบนถนนแบบไม่ค่อยดีแล้วอะค่ะ มันจะวิ่งได้โอเคก็เฉพาะแค่ในน้ำนะคะ ดังนั้นก็จะเหลือเป็นทางเลือกเดียวก็คือรถ ซึ่งแนะนำให้ทำการมอดล้อทุกครั้งที่ทำได้นะคะ เพราะว่ามันจะขับได้สบายมากๆ เอาละค่ะ เห็นไหมคะ ครบสามเมืองผ่าน quest อันแรกแล้ว